สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เจอกับช่องหนุ่มอุบลคนสาแก้วแล้วครับเมื่อนี้ ขึ้นภูครับเมื่อนี้ขึ้นภูบ่ได้เข้าป่าบ่ได้ลงห้วยนะครับเมื่อนี้ ขึ้นมาภูครับพี่น้อง ฝนตกครับฝนตกเมื่อเช้านี้นะครับ ว่าจะมาออกมาจับอึ่งกันนะครับ พี่น้อง ฝนแห้งครับแห้งอยู่จักสองชั่วโมงหมดแล้วครับตกแต่ตอนเช้านะครับแต่เจ็ดโมงนะครับ พี่น้อง คนก็หลายครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะ ได้จักตัวนะครับ ผมมือนี่ ก็ล่อง อ่ารุ่นน้ำกันครับ จับน้ำกันครับว่าจะได้ อึ่งหรือเปล่านะครับ ส่วนมากจะเป็นอึ่งเผานะครับ อันนี้เป็นเขื่อนนะครับเขื่อนเป็นเขา เขื่อน เขาสามสิบนะครับ พี่น้อง แต่ได้กันล่อให้มืดก่อนครับ ตอนนี้ก็คนกำลังทยอยมาหลายครับผมพี่น้อง ไปเดี๋ยวจังรุ่นน้ำกันครับพี่น้องนี่นะครับหมายเขาครับมือแรงครับผม เป็นบวกนะครับ บวก อยู่ตาม ซอกเขานะครับ พี่น้อง ทุกปีก็มาจับนี่นะครับ บวกนี่นะครับ พี่น้อง รอมืดจักหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นน้ำกันจับน้ำกันครับ ว่าจะได้ ตัวหรือเปล่านะครับ พี่น้อง นี่นะครับอาวุธของเราครับผมพี่น้อง มีไฟฉายครับ ไฟฉายแล้วก็ กระซ่อนครับ เอาไว้ตักนะครับ พี่น้อง กระช่อนครับ แล้วก็ถุงเขียวครับ กำลังมืดครับกำลังค่ำครับอึ่งกำลังห้องออกแอกออกแอกครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ตอนจับบริษัทไทยถ้ำไม่ดูครับ คนกระไรครับเบิ้งพี่น้องไฟ ปานบุญครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปสรุปยอดอยู่บ้านเลยครับผม คนหลายครับคนหลาย หลายกูอึงครับ คนเขาคนออก หาอยากหากินสู่ชีวิตกันครับผมพี่น้อง ไปไปโอ้รถเต็มแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน ทั้งอึ่งทั้งกระปูครับพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้อง สองถุงครับ กลับมาแล้วครับพี่น้องคนหลาย แต่คนแบบคนได้ได้หลายมากครับ ตบมือน้ำกันครับบ้านนี้ เอา มีฟังง่ายครับพี่น้องเอ้ยตบมือครับ ต้มบึกต้มบึก มาเด้อครับพี่น้อง ตบมือครับ สุกแล้วสุกแล้ว
ลงดีๆนะ
จุดจวดน้ำกันครับพี่น้อง หืม ดังแห้งแล้วตัวนั้น เป็นตัวใหญ่ใช่ปะ
นี่
เอาไปต้มอีก
ตัวผู้เอง ตัวผู้ อ่า
มามาครับพี่น้องแซ่บๆครับแซ่บๆ เนี่ยน้ำจิ้มเรานะครับแจ่วแจ่ว กินข้าวครับ หาอึ่ง กินอึ่ง สุดยอดครับ กับข้าวอีสานบ้านนาของเราครับผม ยอดเยี่ยม